นะคะเราจำเป็นจะต้องรบกวนผู้ปกครองเข้าร่วมอบรมเนาะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สอง โรคอุบัติใหม่กับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะคะโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะจากทีมงานสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา
ส่วนใหญ่ฟังออกนะ รู้ไหม พยายามให้ความสนใจกับสไลด์ที่ผมทำมานะครับว่าอย่างไหนคือโรคอุบัติใหม่โรคอุบัติซ้ำ
เสีย ปีပြီးတော့ပြန်ဖြီးလို့ရသေးတယ်အဲ့ဒီယောဂ
หรือเรียกโรคแอนแทรกหรือโรคไข้ทรพิษนะครับ
အဲ့ဒီယောဂ
อุบัติซ้ำชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเกิดเคยแพร่ระบาดในอดีตสงบไปแล้วเป็นเวลาหลายปีแต่กลับขึ้นมาระบาด
ကြည့်ပြီးတော့နောက်တစ်ခါလည်းပြန်ပြန်ဖြစ်လာတယ်ပေါ့ပြန်ဖြစ်လာတယ်။ဘာနဲ့အိမ်မှာပဲနေနေအဲ့မှာပဲနေပေါ့သူပြောတယ်
มีเยอะ ครับเขาแบ่งเป็นโรคติดต่ออุบัติใหม่อุบัติซ้ำในระบบทางเดินหายใจในระบบทางเดินอาหาร โรคติดเชื้อทั่วไปนะครับแต่เราจะเอาโรคเดี๋ยวน้องสถานีเนี่ยเขาจะเอาเฉพาะ โรคที่มัน
ได้หรอไม่ได้ละ
อ่าแล้วเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นรถทัวร์รถบัสอะไรเนี่ยมือเราเนี่ยจะไปจับแต่ที่ ที่โหนน่ะสเปรย์แอลกอฮอล์ให้พกติดตัวและใช้
သွားတဲ့နေရာအဲ့ဒီလက်ကိုဒီ ကေတူလည်းပြေးလာတယ်တော့
ของโลกนะคะ เฉลี่ยประมาณสองวันค่ะ
အဲ့ဒီယောဂကို
โดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ถ้าสมมติแบบเป็นโรคติดต่ออะไรเงี้ยเขาสามารถเข้ารับบริการรักษาเบื้องต้นอะไรเท่าได้สิทธิ์เท่ากับคนไทยทั่วไปไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมตอบตอบคำถามได้เป็นคำถามที่มีแต่ผมต้องตอบตามบริบทของ ต้องมีที่มาที่ไป
หัวหน้าฝ่ายป้องกันและควบคุมโรคนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่นะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ดีๆเนาะที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมใน เมืองพัทยามาโอกาสนี้ด้วยครับ แล้วก็เรามีของที่ระลึก